สวัสดีครับ เจอกับผมนะครับไรเดอร์นาวินนะครับ วันนี้จะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับสดๆร้อนๆนะครับ พอดีว่ามีลูกค้านี่เขาสั่งออเดอร์ เป็นกับข้าวครับ แล้วเผอิญว่าตอนจะไปส่งผมก็ทักหาล่ะไลน์หาก็บ่ตอบ นะครับ ไปถึงบ้านตามหมุดนะครับ โทรไปนะครับก็บ่รับสามสายนะครับไลน์ก็บ่ตอบนะครับ กดกริ่งก็บ่รับอีก เอิ้นก็ยังบ่รับอีก เฮ็ดจั่งใดดีครับก็ตามเข้าสูตรแกร็บเลยครับ แล้วก็เคลมอาหารก็ได้ทำการรอให้ถึง10นาทีนะครับ โทรไปยืนยัน เป็นอาหารนะครับ ยังติดนี่ยังมือมาอยู่ครับนี่ อาหารตัวนี้นะครับ ประมาณ70บาท บ้านก็หลังบักใหญ่เองเด้รถเก๋งก็มีจอด สั่งเล่นสั่งหัวหรือจั่งใดก็บ่รู้นะครับ บ้านจะอยู่แถววัดตำแยหมู่บ้านนะครับ ไผๆไปส่งหรือไผขี่ผ่านจะรู้จักครับแถวใหญ่ๆแถวนี้เห็นเลยครับอยู่ข้างทาง เลยวัดตำแยโค้งไปหั่น กี่ไร่คักนี่ว่าครับ พวกผมบ่ได้อยากกินดอกอาหารนี่ ผมมีหน้าที่รับแล้วก็ส่งนะออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งแต่ อาหารตัวนี้ก็เสียดายว่าสิกินผมบ่กินดอก ซ้ำให้ทานไปครับเดี๋ยวไปหาทานให้คนเพิ่นย่างแถวยากไร้นะครับเพิ่นย่างนำทางไปเพิ่นกินดีกว่าเพิ่นคือ นี่ครับก็เห็นเพิ่นละ พอกับข้าวให้เพิ่น ช่วยเหลือคนไปเฮาครับ เพื่อให้ลงให้ทานไป ซอยยากไร้กันซอยกันกับข้าวครับพอดีว่าลูกค้าสั่งแล้วบ่เอา ผมก็เลยเอามาให้ป๋า กินอยู่เนาะ
ชื่อดอกจิกเหรอครับ
ครับผมอ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเจริญกันนะครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับผมไปพอดีลูกค้าสั่งกับข้าวเพิ่นบ่เอา
ครับ
นะ ข้าวแซ่บอยู่ครับ
ต้มปลาบอกครับ
ต้มซุปเปอร์ตีนไก่แซ่บอยู่เนาะกินได้อยู่เนาะ
ครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับเจริญเจริญครับผม นี่นะครับให้เพิ่นไปละดีกว่าที่ไม่ซื้อ ให้ทานไปครับผม มื้อนี้ก็ งวดนี้นะถือหวยรางวัลที่หนึ่งอยู่ดอก <laughs> ทานไปครับ กับข้าว เพื่อให้ได้ทานเนี่ยเพิ่นมาหลายกว่าเก่า ไปครับผมไปเรียนงานต่อ